ขอเวลาอีกขอเวลาอีกสองเดือน <laughs> ขอบคุณค่ะ ราคาไม่แรงเลยพี่กระแตสวัสดีค่ะพี่นิว พี่นิวเจอกันนะ ใช่อยากได้ประมาณเจ็ดสิบห้าแปดสิบประมาณนี้ เหลืออีกประมาณหลายกิโลอยู่ แต่ก็จะพยายามสู้ๆแหละเพื่อสุขภาพทุกคน สวัสดีพี่ออสนะ พรุ่งนี้นาริตะมีแข่งเต้นวันนี้เราจะได้ซ้อมเต้นใช่พี่โอเอสวัสดีค่ะพี่เซียสวัสดีค่ะ ใจล่มๆไม่เป็นไรนะทุกคน ทุกอย่างอ่ะมันมีเหตุผลของมันและมี แบบมันมีทางเป็นไปของมันมีเหตุผลของมันแต่แต่คิดว่า มันก็ happy ending แหละทุกคนไม่ใช่เรื่องไม่ดี ใช่บอสเจอน้องโตเกียวแล้วมาถึงบ้านบอสแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเย็นนี้แม่แซมจะทำเมนูอะไร ในไลฟ์สดบอส ขอบคุณพี่ฟ้าใหม่นะ อันนี้เป็นร้านกับข้าวประจำอยู่หน้าหมู่บ้าน วันนี้มีนัดกับผู้สนับสนุนรายใหม่ เป็นว่าที่ผู้สนับสนุนรายใหม่ของโตเกียวมิวสิก เลิศบอกไว้ก่อนเลย มิลานาสวัสดีค่ะ รอดูเด้อ จะเลิศมากๆเลยแหละเย็นนี้ สวัสดีพี่ปานีนะ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จสักประมาณสี่โมงเย็นแม่แซมไปจ่ายตลาด เอ้ยสี่โมงเย็นเจอ เจอผู้สนับสนุน ประมาณห้าโมงแม่แซมไปจ่ายตลาด มีไลฟ์ตอนทุ่มหนึ่งพี่น้ำชา บอสได้นอนอยู่ทุกคนเดินทาง <laughs> พี่พรว่ามนมันกินไม่ได้ กินข้าวมันจะอิ่มก็เลยได้กินแต่กลับ เหมือนเหมือนปากกาที่ปักอ่ะมันปรับพฤติกรรมการกินของเราไปด้วยค่ะ แล้วอิ่มเร็วมาก แต่ก็ต้องกินเพราะว่า จะได้มีอะไรอยู่ในท้องเพราะเราเราทำงานไง ถ้าไม่กินเลยอ่ะกลัวแบบมันจะอันตรายเนาะมันจะแบบสุขภาพจะไม่ดี เราลดหุ่นเพื่อสุขภาพแต่เราก็ต้องดูแลสุขภาพเราไปด้วย ขอบคุณค่ะ พี่น้ำชา ปักปากกาเนี่ยมันเป็น ตัวที่ช่วยในการคุมหิว ให้ร่างกายเราอ่ะมีความไม่ค่อยอยากอาหาร หรือถ้ากินอาหารน่ะ มันก็จะทำให้เราอิ่มเร็วและอิ่มนาน ราคาไม่แรงค่ะ <laughs> สิบเจ็ดใบเทา สิบเจ็ดใบเทาได้หลายเดือนเลย เอ้ย ได้ได้หลายเข็มเลยทุกคน พี่แอมมี่สวัสดีค่ะ มีอาการข้างเคียงอย่างอื่นอยู่ค่ะ คือ อยากอาหารน้อยลง กินอาหารไปอิ่มนาน แต่ไม่หน้ามืดนะ แต่รู้สึกเป็นเหมือนเราแฮงเหล้าบางวัน เป็นแบบเซโลงังบ้างบางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะ ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ จริงๆ ถ้าใครสนใจอ่ะมามาถามแม่แซมได้นะ พร้อมให้คำแนะนำแล้วก็ มี โปรให้ บอสเจอน้องโตเกียวแล้วทุกคน อยู่กรุงเทพสนใจปากกาใช่ไหม หน้าเล็กลงจริงพี่นะมี่ ปากกา มันเป็นเรานำเข้านั่นแหละ แต่ว่าแม่แซมต้องเช็คอีกทีหนึ่งว่าของโกเกียเป็นยี่ห้อไหนตัวไหน แต่ว่าทุกอย่างถูกต้องมี ถูกต้องตามหลักมีใบอนุญาตมีการควบคุมมีอะไรถูกต้องหมดเลย ทุกคน ใช่ค่ะ พี่พีทเราก็เข้าไปตรวจไปวัดน้ำหนัก วัดสัดส่วน หมอก็จะสอบถามเรื่องพฤติกรรมการกินไลฟ์สไตล์ของเรา เราทำงานเยอะไหม เรากินข้าวเป็นเวลาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหมอก็จะคำนวณมวลร่างกาย แล้วเขาก็จะคำนวณโดสในการปัก เราจะปักทุกหนึ่งสัปดาห์ มาได้สักพักแล้วพี่เนตร ขอบคุณค่ะพี่โจ หน้าใสขึ้น อันนี้ยอมรับเลยว่าหน้าใสขึ้นจริงๆนะ อาจจะเป็นเพราะหันมาดูแลตัวเองด้วยแหละ แต่ก็ดูแลนานแล้ว ใช้ผลิตภัณฑ์ของบอส พี่พิมลี่แม่แซมตั้งเป้าไว้สามสิบ ในสามเดือน ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่อังคณานะ สวัสดีทุกคน ใช่แล้วใช้ครีมฟินออร่า แม่แซมตั้งเป้าไว้สามสิบกิโลกรัม ในสามเดือน แต่มันน่าจะไม่ถึงหรอก น่าจะได้ประมาณสักสิบกว่ายี่สิบ แต่ก็โอเค แต่ก็จะไปเรื่อยๆ เพื่อเพื่อสุขภาพ ลูกชายลง ลูกชายก็ลงไปห้าถึงหกเลย สวัสดีนะคะทุกคนพี่อังคณาแม่แซมอยู่กรุงเทพค่ะ แม่แซมลงเจ็ดแล้วพี่พี่นิว ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ ยูริใช่ยูริเจ็ดยูริห้าห้าจุดกว่าเกือบหกกิโลยูริ สวัสดีพี่นิรมนนะ อิ่มแล้วทุกคน กินข้าวก็กินได้ทีละประมาณ หนึ่งวันน่ะกินได้ประมาณมื้อมื้อนิดนิด แล้วก็ กินได้ลดลงเยอะมากค่ะ แต่ยังเหลืออยู่นะนี่ ไปปักปากกามาค่ะปักปากกาเป็นปากกา อ่าคุมหิว อยู่ที่ The Aura Medical Clinic ทุกคน <laughs> อันนี้ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์หน้าเรียวนะทุกคน ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์หน้าเรียวนะนี่เห็นไหม <laughs> พี่นิรมนรอแป๊บ ตั้งเป้าไว้อีกเยอะอีกหลายกิโล เพื่อสุขภาพด้วยค่ะเพราะว่าบางที อ่า ตัดผมด้วยหน้ามันก็เลยดูเรียวขึ้น <laughs> เพราะว่าบางทีแม่แซมมีปัญหาเวลาเรานั่งรถนานเดินทางนานมันปวดหลังปวดเอวปวดเข่านะคะแล้วก็นอนกรน ก็เลยแบบพยายามใส่ใจเรื่องเรื่องตรงเนี้ยเรื่องสัดส่วนให้ให้ดีขึ้นพี่มาริกาสวัสดีนะ ยายแบมแบมสวัสดีค่ะ ผลิตภัณฑ์นาริตะนะรอแป๊บเดี๋ยวจะให้เขาเติมตะกร้าให้ทุกคนหลังปีใหม่ยังไม่ได้เติมตะกร้าเลยเดี๋ยวจะมีวันหนึ่งที่มาปักตะกร้าผลิตภัณฑ์เด้อ เพื่อสุขภาพพี่นิ่มเพราะว่า อายุเพิ่มขึ้นแม่แซมเลขสี่แล้วสี่สิบแล้วทุกคน ลูกชายพูดเก่งขึ้นยูรีพูดเก่งขึ้น บอสมีโชว์ใหม่ทุกคนกำลังซ้อมโชว์ใหม่รอดูโชว์ใหม่นะว่าโชว์ใหม่จะเป็นยังไงแบบไหนนะคะ อ่า ยายแบมแบมอยู่ไหนเราจะได้เจอกันอีกวันไหน เพื่อสุขภาพจริงๆทุกคน อุ๊ยขอบคุณพี่นิดนะ แม่สวัสดี วันที่เจ็ดกินซ่าลังสิตเจอกันเด้อพี่แบมแบมโอเค บอสไปรับเด็กๆใช่แล้ว เดี๋ยวเย็นนี้มีเมนูอร่อยๆให้โตเกียวทานด้วย ปากกาได้ผลจริงๆค่ะ สาหร่ายกำลังผลิตนะคะ เตรียมตัวได้เลย คุณดาวรุ่งสวัสดีค่ะ แม่นิดอยู่ไหน เดี๋ยวเราเจอกันวันที่สิบเก้าเด้อแม่ รอชมคลิปเด็กๆใช่แล้ว เห็นแม่นิดทำเมนูกินกับข้าวแต่ละอันน่ะอยากกินมาก ตอนอากาศเย็นๆ ปั่นเขาจียังสี่แหมพี่นิดแม่แซมก็อยากกินน้ำยาดมไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังไม่แซมไม่ได้ปักตะกร้า ทุกคนเดี๋ยวจะหาวันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะหาวันแล้วก็มาไลฟ์เดี๋ยวปักตะกร้าให้นะทุกคน ยี่สิบเจ็ดขายบัตรกลุ่มปิดอยู่ค่ะเป็น meeting วันเกิดน้องยูรินะคะ อยากเด็ก ใช่ พี่พันธิพา เจ็ดกิโลค่ะ พี่บรรณาสวัสดีค่ะ มาเมาส์มอยกัน รออีกประมาณสักสิบห้านาทีเดี๋ยวแม่แซมจะไปแล้วเตรียมตัวพบกับสปอนเซอร์ จะมีผู้สนับสนุนมาที่อ่าสนับสนุนวงของเรา ทุกคนอย่าลืมนะ ถ้าเกิดอ่าใครอยู่ขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงแวะมาได้ คลินิกของน้องโกกิในเครือ ของ บอสไปรับเด็กๆพี่อ๋อมอยู่กับน้องโตเกียว คิดถึงค่ะพี่จอย <laughs> รอดูรถคันใหม่ จริงๆอ่ะ <laughs> บอสให้เก็บเป็นความลับจากไหนจะของก็เลยไม่เป็นความลับเลยตัวเอง <laughs> บอสมีไลฟ์ขายของวันนี้พี่ดาวนี่สวัสดีค่ะ อ่า บอสมีไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่ม เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้บอสจะทำอะไรให้ทาน เดี๋ยวแม่แซมกำลังจะไปเตรียมวัตถุดิบนี่แหละ น้องนาริตะเห็นว่ามีแข่งเต้นน้องน่าจะซ้อมเต้นนะคะทุกคน เดี๋ยว เอ็ม วี จะออกนะคะ เอ็ม วี ซีรีส์ของน้องยูริ เป็นซีรีส์ที่ on air ทางช่องสามนะ เป็นซีรีส์ที่ on air ช่องสาม เอ็ม วี ออกเสร็จแล้ว ลงคิว แล้วก็เดี๋ยวจะได้เริ่มเริ่มถ่ายทำกัน บทมาแล้วเรียบร้อย character มาแล้ว เดี๋ยวยูริก็จะได้มาเวิร์กช็อปกับพี่ๆ เพื่อนๆ นักแสดงนะคะ บอสไลที่บ้านรังสิตนะคะ รถใหม่บอสสีเขียวใช่แล้ว เริ่มฮ้อนแล้วทุกคน แม่แซมอะทำสีผมพร้อมกันกับบอสทุกคน <laughs> ไม่ได้ไปทำร้านนะ ซื้อแชมพูในเซเว่นแชมพูปิดผมขาว ก็เลยทำพร้อมกันเลยลองดูบอสเป็นยังไง รับน้องโตเกียวค่ะ รับน้องโตเกียววันนี้
เอาตัวนี้มาจับ เรา เรา เอาสิเอาไหม ดี เอ็น โฮม เรา
นาริตะน่าจะซ้อมเต้นหรือเปล่าแม่แซมไม่แน่ใจสวัสดีนะพี่ฟ้า พี่ฟ้าแม่แซมอยู่หน้าบ้านบอสหน้าบ้านกรุงเทพค่ะอยู่รังสิต
บริษัทยังก็ตามกูต้องจำ pattern มันเลยว่าตัวอยู่แล้ว คือเวลาลูกค้าเขามาถามเขาว่าเมนูนี่ เทคโนโลยีคืออะไร เขาสามารถตอบได้เลย
เหมือนแกเปลี่ยนลุคไปแล้วทำสีผมอยากลองว่าตัวเองเป็นสีผมยังไงก็เปลี่ยน character ไปเรื่อยๆทุกคน แกอาจจะไว้ผมยาวอีกเหมือนเดิมเป็นลากไซอีกเหมือนเดิมแล้วค่อยตัดใหม่ ก็ไม่ให้มันเป็นภาพซ้ำอ่ะทุกคน เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดู ดูด้วยว่าต้องต้องออกมาเลิศ <laughs>
และที่แน่นอน เรา เรา เราเป็นบริษัท
ใช่แล้วไม่มีวันหยุดเลยค่ายแทบจะไม่มีวันหยุดเลยค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ทัวร์นี้ week นี้เดือนนี้ก็เปลี่ยนลุคไปเรื่อยเหมือนการแต่งตัวก็พยายามสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ <laughs> แน่นแล้วทุกคนเนี่ยกินอันนี้เป็นผล กินไปนิดนึงก็รู้สึกแน่นบางครั้งอ่ะถ้าเรากินเยอะไปมันจะเหมือนอยากอาเจียน
ผู้เชี่ยวชาญด้าน
ใช่แล้วเดี๋ยวแม่แซม เดี๋ยวแม่แซมไอ้แจ้งแล้ววันพรุ่งนี้เดี๋ยวให้เขาเติมตะกร้าให้ทุกคน ไม่ไม่ไม่มีกรดไหลย้อนค่ะพี่นาเดีย มันมันเป็นแบบเหมือนอาการเฉยๆถ้ามันกินเยอะไปอย่างเงี้ยค่ะ
ความต้องการของลูกค้าโดยเราจะเน้น
ได้พี่มาธิพารอแป๊บเดี๋ยวแม่แซมแจ้งเขาให้นะคะ
งานลูกค้าแล้วเป็นงานที่เป็น innovation เพราะสังเกตเด้อ บริษัทก่อสร้างทั่วไป
ใช่แล้วดื่มน้ำเยอะ
เขาจะเป็นบริษัทก่อสร้างธรรมดาแต่ว่าถ้ารู้ว่าเราเป็นก่อสร้างคือว่าคือเขาบอกคือปกติแต่เขาดูแล้วว่า แต่เราเป็นบริษัทก่อสร้าง
ๆตรวจอยู่ค่ะตรวจเลือดตอนที่ก่อนอ่า ก่อนที่ปักปากกาอย่างเงี้ยวัดเปอร์เซ็นต์ไขมัน
เข้าใจบ่ บอกไปว่าบ่สนหรอกแต่ว่าฮอดเวลาก็ต้องมา เออ
วันนี้ทุ่มหนึ่ง
หางานส่งงานตรวจงานใส่ก็ได้
เอานามสกุลเดียวกันใช่ไหมพี่ชมพู่ ศรีวิชา
กำไร ตัวผู้ใด
งานแรกน่าจะประมาณ น่าจะทุ่มหนึ่งไหมคะลงเที่ยงคืน
ไปหาติดต่อ
ใช่แล้วค่ะทานเยอะไม่ได้คลื่นไส้อ่า
พัฒนา บริษัทสร้างบ้าน
อ่าพี่รัฐขอบคุณค่ะ
ตาม
บอสน่าจะไลฟ์กับน้องโตเกียวค่ะตอนค่ำๆนี่แหละ
บริษัทเราพัฒนา ออกแบบแล้วก็ตามความต้องการของลูกค้า รวมทั้งเทคโนโลยี รวมทั้ง เทคโนโลยีและ
อาทิตย์ละครั้งค่ะพี่คะแนน
ความต้องการของลูกค้า
ปักอาทิตย์ละครั้ง แม่แซมได้สิบสี่วันแล้วสองอาทิตย์
ความต้องการของลูกค้ามันเป็นเกินไปไหม
เข็มที่สามเพิ่งไปปักเมื่อวานค่ะ
เขาบอกเฮ้ยเนี่ยเป็นบริษัท innovation มันแตกต่างได้เพื่อน แม่นบ่ล่ะ เออมันอาจจะดูเวอร์
นาริตะไม่ได้มาค่ะตอนนี้ใช่ตอนนี้น่าจะอยู่กับโตเกียว
ความเชี่ยวชาญด้าน ก่อสร้าง
อาการก็คือ ไม่หิวข้าวอิ่มนาน กินเยอะ ก็อาเจียนแต่ว่าไม่แซมไม่ได้อาเจียนเยอะค่ะกินเยอะเราก็เลยรู้ว่าถ้ารู้สึกอิ่มก็เลยหยุด จะไม่ฝืน สิบเจ็ดใบเทาโดยประมาณได้เดือนหนึ่ง อ๋อ พี่พันธิพามันไม่ได้เป็นเข็มมันเข็มฉีดยาเลยไม่รู้สึกเลยว่ามีอะไรเข้าไปในร่างกาย สั้นมากประมาณเซนหนึ่งนี่แหละแล้วมันเป็นเหมือนแท่งปากกาที่วางไปปุ๊บ กดปั๊บ เหมือนไม่มีไม่รู้สึกเลยว่ามีอะไรมาจิ้ม ขอบคุณค่ะพี่นิพาพร ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ปวดหลังปวดเอวปวดเข่านอนกรนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแล้วทีนี้อายุเยอะขึ้นก็เลยต้องดูแลตัวเองกลัวกลัวปัญหาสุขภาพเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆก็เลยดูแลตัวเองทุกคน ทุกคนแม่แซมต้องไปแล้วครึ่งแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้ จะมาไลฟ์อีก <laughs> เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาไลฟ์อีกนะขอบคุณทุกคนที่มาเมาท์มอยมาพูดคุยกัน แล้วก็ อย่าลืมฝาก support พวกเราทุกคนด้วยนะขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ ขอให้ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเอาเซรั่มมาปากนะคะแม่แซมขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะมีรอยยิ้มในทุกวันเลยนะคะสมหวังทุกอย่างเด้อแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันใหม่ถ้ามีเวลาว่างตอนสายๆอ่ะก่อนเดินทางเนี่ยจะพยายามมาคุยขอโทษด้วยที่ไม่ได้มาคุยนานเพราะว่า เดินทางกระโดดไปมาแล้วก็มันมีช่วงปาร์ตี้แล้วก็ กิจกรรมที่ฟินคลับด้วยเพราะแม่แซมก็ช่วยบอสดูหลังบ้านฟินคลับด้วยค่ะ <laughs> ยายหนา ยายหนาสวัสดีค่ะจะไปแล้วเพิ่งมา <laughs> โอเคเฮงๆนะคะทุกคนไว้มา